ถ่ายรูปทำไม
ถ่ายที่ไหน
ฮะ ถ่ายวิดีโอ
นี่ นี่ นี่ตอนนี้น้องซาร่ากำลังทำ อะไรล่ะ เปียผมให้กับพี่อ่านนะครับดูใกล้ๆนะครับว่ามันสวยงามแค่ไหน โอ้โห อันนี้ฝีมือของน้องซาร่าเก่งที่สุดในสามโลกนะครับ นี่นี่ยิ้มนี่ดูดูช่างทำผมของพี่อ่านนะครับโอ้โห แกอาจจะเหมือนหน้าหน้าแกอาจจะเหมือน ชาวต่างชาติสักหน่อยนะครับแต่ที่ไหนได้แกเป็นคนคนประเทศไทยนี่แหละครับนะ แต่แกไปทำศัลยกรรมอย่างเช่น
ไม่ใช่คนประเทศไทยเว้ย
ไปทำศัลยกรรมมาเช่นจมูก คิ้ว คิ้วตอนตอนตอนแรกคิ้วก็เป็นสีดำนะครับแล้วแกก็ไปย้อมให้มันเป็นสี
ใช่ตรงไหน
สีน้ำตาลแล้วก็ตา
เป็นคนฝรั่งเศสจบ
ตาก็ตาก็ใส่บิ๊กอายนะ โอเค
ใส่ตรงไหนแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมนี่ไหมโชว์เลยว่าการใส่บิ๊กอายจะเป็นแบบนี้ ก็คือทำมาทั้งหมดนี่ก็เสียไปหลายหมื่นนะครับ
เสียไปหลายหมื่น
เสียเงินเสียทองไปหลายหมื่นไม่แต่ไม่เป็นไรครับเพราะว่าพ่อของซาร่ามารวยครับผมนะ แล้วก็กลายเป็นสาวฝรั่งเศสเลยเห็นไหมครับ
สาวฝรั่งเศสตรงไหนแล้ว
ก็พูดเห็นไหม ไม่ใช่เป็นคนไทย ได้ไงพูดไทยออกจะชัดเจนขนาดนี้นะฮะ เออเห็นไหม
ไม่ชอบ
นี่ไม่สนใจตำหนักแกอายุ แกตำหนักแกอายุยี่สิบแล้วนะฮะ
ฮะ
แต่ตอนนี้แกทำอัพอัพตัวเองให้กลายเป็นเหลือเด็กอายุสิบสิบสองขวบ
สิบสองตรงไหนแล้วสิบเอ็ด
เออสิบเอ็ดขวบ เอออันนี้อันนี้ก็นี่นี่ก็อีกคน
อายุ
อันนี้
ยี่สิบเอ็ด
อันนี้เคนี่ชื่อเควินนะอันนี้ก็เป็นคน เป็นคนไทยเหมือนกันนะฮะ แต่พอบังเอิญว่าพ่อฮะ
บ้า